อยากรู้กันไหมคะ ในมือถือของแก๊งหวี มีอะไรซ่อนอยู่บ้าง <laughs> เจอรูปผู้ชายนอนแก้ผ้าของร้าน
ไม่มีไม่เคยโอนเงินให้ใคร มีแต่ผู้ชายโอนเงินให้ดูไหม
ขอดูหน่อยได้ไหม สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันนี้นะคะหิ้วหวีมีถ่ายอินฟลูใหม่ นัทก็เลยจะพามาตะลุยกองถ่ายนะคะผม แต่ถ้าพามาดูเบื้องหลังเนี่ย มันธรรมดาเกินไป วันนี้นะจะมาลื้อมือถือของแก๊งหิ้วหวีว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่บ้าง โดยที่พวกมันทั้ง 3 คนนะคะ ตูนมิกเอแคร์ยังไม่รู้ว่ามันจะโดนเราลื้อมือถือเล่น ใครที่อยากรู้ความลับไปพร้อมกันนะคะฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ก่อนถ้าพร้อมแล้วไปอย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุกคนเนี่ยใช้ภาพหน้าจอเป็นรูปอะไร ต้องเริ่มจากฉันก่อนเลยปะเพราะว่ายังไม่มีใครมาเลย เริ่มจากภาพพักหน้าจอของนัทก่อนเลยนะคะผมก็ก่อนปลดล็อกเนี่ยจะเป็นรูปน้องกระหลัดกับน้องกระดูกนะคะผมก็คือเป็นลูกทั้งสองของนัทนะฮะเป็นรูปตั้งแต่สมัยกระดูก2 เดือนน่ะคือเพิ่งย้ายมาอยู่ในบ้านใหม่ๆอ่ะส่วนกระหลัดก็อยู่กันมา5 ปีแล้วนะคะไม่โตขึ้นสักทีเลี้ยงง่ายสุดแล้วกระหลัดเนี่ยพอเข้ามาข้างในภาพพักหน้าจอก็จะเป็นรูปถ่ายกระดูกคือช่วงนี้คือแมวอะก็จะเป็นรูปที่นัทจับกระดูกถ่ายรูปเล่นนะคะกับดอกไม้ตรงระเบียงที่บ้านก็รอน้องบุญช่วยหายดีจากโรคหัดแมวนะคะนัทก็จะเอาบุญช่วยกระดูกกระหลัดมาถ่ายรูปรวมกันเป็นภาพพักหน้าจอใหม่ของนัทค่ะมาลุ้นกันว่าใครจะถึงสตูเป็นคนที่2นะคะพร้อมกับโดนเราลื้อมือถือชำแหละว่ามีอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะ
Say hi
Hi girl นัดกี่โมง
นัดบ่ายสองนี่
เออนี่มาก่อนเวลานะ
เออเป็นไร
มุสาวาทาเวรมณี 8:39
ก็เอแคก็มาสายกว่าทุกคนอยู่ดี
วันนี้ก็ทำคอนเทนต์ก็คือว่าจะลื้อมือถือของแก๊งหิ้วหวี
ไม่มี
ห้ามโกงฮะอย่าเพิ่ง
อะไร
ห้ามหลอกอีมิกไปไหนหัวข้อแรกก็คือขอดูภาพที่ใช้เป็นภาพพักหน้าจอ
รูปปกติ
ขอดูหน่อย
นี่
รูปแมงมุม
ของกูเยอะปกติยังไงก็คือซื้อมายังไงก็เป็นแบบนั้น
ปกติกว่า
ไหน
เลยกูไม่รู้ว่าทำไมกูไม่เปลี่ยนกูไม่เคยเปลี่ยนด้วย
ตลอดมา
สักเครื่อง
เออ
แบบใช้รูปตัวเองโยกควย
ไม่มีกูเห็นคนถ่ายกับแม่กับอะไรอย่างเงี้ยกูก็ไม่เคยจะเปลี่ยนไม่รู้ทำไม
อ่ะ แล้วภาพพักข้างในมีไหม
ไม่มีเหมือนเดิม
จืดชืดกว่าที่คิด
รูปธรรมดารูปแมงมุมน่ารัก
แล้วตอนเพิ่งเกิด
ใช่เป็นรูปแมงมุมทรันทราทราทเรทรันทรายแมงมุมทรันทราทราทเรทรันทราย
แล้วภาพพักข้างใน
เป็นรูปแบบคอมพังๆอ่ะเหมือนเสื้อ
มันทำไมถึงต้องเป็นรูปนี้
เนี่ย เหมือนเสื้อชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เอแคลร์หล่อนมาถึงคนสุดท้ายของกองถ่ายเพราะอะไร
มัวแต่แต่งหน้าอยู่
ขอดูมือถือหน่อย
ทำไมอ่ะ
คอนเทนต์วันนี้ก็คือในมือถือที่หวีมีความลับอะไรอยู่บ้าง
รูปล่าสุดคือรูปชักว่าวเลยนะพี่นัท
ขอดูภาพพักหน้าจอหน่อยว่าใช้รูปอะไร3 2 1
รูปตัวเอง ตอนนั้นเขาฮิตกันที่เป็นเทพเจ้าอะไรสักอย่างอะแล้วหนูว่าเคยแต่งเป็นลุคฮาโลวีนก็เลยเอารูปตัวเองตั้งตัวเองจะเรียกเงินให้ตัวเอง
แล้วเฮงขึ้นมา
ก็เฮงขึ้นนะปังๆ
ซื้อบ้าน
ซื้อบงซื้อบ้านเห็นไหม
แล้วภาพหน้าจอข้างในเป็นรูปอะไร
นี่ iPhone เพราะหนูอยากให้มันมีความเป็น iPhone อ่ะก็เลยแบบใช้ background ของ iPhone เลย
ทำไมไม่ตั้งเป็นรูป
เคยตั้งแล้วมันเคยมันดูเป็น Android อ่ะ เอาไม่มันดูแบบเฮ้ยมันดูแบบ iPhone จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คือบอกว่าถ้าไม่ใช่ iPhone ยังไงก็ไม่ใช่ iPhone
อุ้ย
ก็อยู่ไปดีขึ้น
รายการนิสาเนาะแบบว่าถ่ายหน้าสดอะใส่ฟิลเตอร์ให้ตัวเองคนอื่นไม่ใส่ให้แล้วแต่ค่ะเคยดูรูปไหมรูปนิสาแบบ
ก็รูปพอ
เหี้ยอะไรเงี้ยเคยดูไหมคะ
มีในเครื่องเหรอ
มีค่ะหัวข้อต่อไป
รายการฉัน
รายการกูค่ะรูปนิสาที่เหี้ยที่สุดในเครื่องโทรศัพท์ของแต่ละคน
จะบอกว่ามือถือใครน่ากลัวสุดหรือปะ
อีมิก
มือถืออีมิกมีตั้งแต่วันแรกที่เจอกันจนปัจจุบัน
ฉันแยกเป็นโฟลเดอร์นิสาเหี้ยนิสาสวยนิสาน่ารักนิสา sassy มีหมด
เหรอ
เนี่ย
ไม่มี
ขอดูก่อน <laughs> ยังไม่เท่าไหร่นะถือว่ารักกันอยู่
เขาสบายวันเกิดกูแล้วเขาโดนป้ายเค้กกำดาวแตก
โอเคกระแทกนั่นว่าจะแบบเล่นๆขำๆอีดอกปรากฏว่าเค้กอะมาพร้อมข้อศอกเลือดกูไหลไปด้วยเลยไปดูได้ในหิ้วหวี
รูปเนี้ยจริงๆมันไม่ใช่รูปที่เหี้ยที่สุดเว้ยเพราะมันเป็นรูปที่เป็นตั้งใจแต่ว่า <laughs> เวลามันแคปออกมาแล้วมันเหี้ย
Reference เราที่จะสู้หน้าเขาได้อีสัตว์แต่งหน้ากันแรงนะ
ได้แต่ยินยอมรับความเจ็บตัวและฉันต้องอดทนแม้ขี้ หักไหน แม้ขี้ หักไหน ไม่ ต่อสิเราฟังอยู่
นิสาหล่อนชอบให้ฉันเป็นตัวตลกในคลิปหล่อนแล้วหล่อนก็เป็นคนสวยหล่อนเนี่ย ทีตอนหล่อนตลกหล่อนไม่เห็นอัดมั้งเลยคุณผู้ชม
ตอนนี้นัดก็เหลือรอติดขนตากระดาษนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาใส่ชุดก่อนคือ interlude หิ้วหวีเซตใหม่นี้นะคะก็จะมีความเป็นแบบแอนิเมชันต้อนรับเทรนด์ 2020 เนาะซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าชุดนี้ใส่มาแล้วจะเป็นยังไง ทาดา complete look แล้วนะคะผมรอบนี้เรามาในธีมแบบว่าอนิเมะกุ๊กกุ๊กเอางี้อยู่กับดีไซเนอร์ด้วยติน่าสวัสดีค่ะไหนทำชุดที่หิ้วหวีมันยากไหม
ก็ไม่ยากนะคะเพราะว่าสี่คนก็มีสี character อยู่แล้วก็เลยเป็น main ในการออกแบบได้อยู่แล้ว
แล้วคอลเลคชันนี้มัน inspire อะไรยังไงมาบ้างแม่
โจทย์ที่ได้มาเป็นอนิเมะกับสีที่อยากให้ดูเป็นลุงแล้วก็เราก็รู้ว่าสีลุงมันมีอะไรนะคะแล้วก็อนิเมะมันมีสไตล์แบบไหนอย่างเงี้ยก็เลยเอาคู่สีให้เหมาะกับลุคของแต่ละคนแล้วก็ออกแบบฟอร์มเสื้อผ้าก็ให้เข้ากับแต่ละคนไป อย่างของพี่นัทก็ดูเป็นแบบ luxury อย่างเงี้ยค่ะทรงแบบธรรมดาก็ดูเป็นแบบราชนิกูล
อีนี่นาตอแหล
แล้ว
จริงพูดจริง
สั่งตัดมาตัดใส่ชุดหมามังแก5 รอบอีดอก
ของพี่มิกไปวัน4 รอบได้แก
ขออีมิแก้สี่รอบเพราะอะไรใจที่ส่งไป
เพราะว่า กับที่ทำมาไม่เหมือนกัน
อีมิโกหกเอว
พี่มิกก็จะดูเซ็กซี่เนาะพี่มิกดูเป็นคนร้อนแรงก็ใช้สีแดงสีเหลืองแล้วก็ใช้อนิเมะที่ดูเป็นแบบยั่วๆค่ะดูเป็นแบบเข้ากับ character ของพี่มิกแล้วก็จะมีชุดที่ดูเซ็กซี่ที่สุดก็คือจะเป็นของพี่มิกค่ะ
ของน้องตูน
ตูนจะเป็นวาไรตี้มากก็คือหลากหลายมากเพราะตูนดูเป็นแบบแฟชั่นมากๆอย่างเงี้ยค่ะก็เลยอาจจะเสื้อผ้าอาจจะดูแบบไม่ได้เป๊ะแบบว่า
ตลก
ไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่มันแบบ
อกเอวสะโพกขนาดนั้นใช่ก็มีหลากหลายอยู่ในเสื้อผ้าอย่างเงี้ย
basic และชุดที่ทำยากที่สุด
ชุดของน้องเอ็กแคร์ค่ะเพราะว่า
เปลืองผ้าพูดเลย
ไม่เคยทำชุดคน
อ้วก
คนอะไรเขาเรียกว่าคน
ไทย
size curve ไม่ใช่คนอ้วน
เห็นจากน้องก็ชอบสีนีออนเนาะก็เลยใช้เป็นสีที่ดูแบบ funny funny ดูสนุกสนุกดูน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ยากหน่อย
ก็คุณตินานะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็พร้อมเข้าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายแบบกัน ตามมา นอกจากชุดแล้ว prop เราก็เต็มมากเวลาไปเที่ยวต้องมีอะไรบ้างคะแผนที่ก่อนดูแผนที่ปุ๊บอุ๊ยกลัวหลงทางทำไงดีเรามีเข็มทิศด้วยหิวก็กินกล้วยนะคะกระเป๋าเดินทางพร้อมมากและที่สำคัญ เอาไว้ส่องผู้ชาย อีดอกส่องได้ถึงดาวอังคารรอบนี้ฮิวีจัดเต็มมากสำหรับการทำ interlude ใหม่บอกเลยว่ามันจะต้องปังอลังเวอร์ เราจะมาล้วงความลับในมือถือแก๊งหวีต่อกับหัวข้อที่ว่าภาพที่แคปไว้ล่าสุดในมือถือคือภาพอะไรคะพี่มิกอะไรอะแคปทำไมภาพแคป
ส่งของไงอีดอกก็ต้องแบบแคปไปถึงว่าเนี่ยถึงแล้วลงมาเอาของหน่อย
โตนขอดูภาพสกรีน หน้าจอล่าสุด
คุยกับผู้ชาย
ขอดูเฉยๆแล้วจะยื่นไปทำไมอะไรนั่นอะไรอมกูดูเฉยๆกล้องไม่เห็น
ไม่มี ไม่มีพี่นัท
เอแคร์ขอดูภาพที่แคปหน้าจอไว้ล่าสุด
อุ๊ย
อย่างเดียวที่พี่สงสัยมากกว่าสื่อโทรศัพท์ดูใกล้ๆอ่ะเหมือนทำย่าปลอมมันตาเลย
บูลลี่นะ
ช็อต
อุ๊ยกลัว
มาหยุด
คืออันนี้เลยจะสั่งแบบจำลองจากจีน
อะไรอ่ะ เจอรูปผู้ชายนอนแก้ผ้า เล็บใคร
ถ้าจะเปิดนะห้ามเซ็นเซอร์เอาไปล่ะ
ใคร
เพื่อน
แล้วไปจับควยเพื่อนทำไม
เพื่อนไปจับคุยเขาทำไม
ไม่เห็นเคยจับควยกูเลย
เคยไม่ได้หนูจับตอนใส่กางเกงในให้
เหนื่อยมากถ่ายงานกับฮิวหวีมันต้องเป็น feel แบบ คือเราไปถ่ายแบบทั่วๆมันจะเป็น feel แบบ พออยู่กับฮิวหวีมันต้อง อย่างเงี้ยจะหมดแรงละ ในหัวข้อต่อไปก็คือล่าสุดโอนเงินให้ใคร
ล่าสุดเหรอโอนให้นายณัฐชัยตั้งนิมิตธนา179 บาทค่าข้าว
ข้าวที่ไหนอ่ะ
สนามบิน
ตรา โอนพร้อมเพย์ให้นางสาวไตติลา
แป๊บนึงดิ
8,372 บาท 50 สตางค์ค่าคลิปนางงามทอมอ้อมคิดค่าตัดกูอีดอกคลิปละ
อืม
8,500 เอาเงินไปไหนหมด
ตอนนี้กำลังว่างรากฐาน ทำควย ไข่มาแล้ว
ลูกพี่เรามือถือมาหรือเปล่าเร็วขอดูหน่อย
แอปว่า
True Money Wallet
เติมเงินให้ผู้ชายเล่นเกม
จริงปะเนี่ย
โอ้โห
ใครเคยซื้อชุดแนววีหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างเสียเงินไปเท่าไหร่แล้วบอกกันเข้ามาหน่อยนะคะอีมิกล่าสุดโอนเงินให้ใคร
เหมือนโอนเงินของมัมเฉลิม
มีพี่พีกไหมโอนเงินให้ผู้ชายสักล้านสองล้าน
ไม่มีไม่เคยโอนเงินให้ใครมีแต่ผู้ชายโอนเงินให้ดูไหม
อ่ะขอดูหน่อยได้ไหมมา
อ๋อค่าข้าวเมื่อเช้า99 บาท
ชีวิตมึงก็วนเวียนกับเรื่องแดกเนาะ
โดอยากกินอาหารอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดโอนเงินให้ใคร
ล่าสุดโอนเงินให้ใครวะ
ดูสิ
ใครวะเนี่ย1,000แม่
อุ้ย
โอนให้แม่
วิมลฤทธิ์อ่องชุม
มาซาน1,000 บาท อยากได้ยามัดผมมาตูนเอาไปเลย1,000แล้วผมหมด
ได้กี่เส้นอ่ะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยนางน่ารักนางโอนเงินให้แม่ด้วยแต่หัวข้อสุดท้ายที่เราจะล้วงลับก็คือชื่อกรุ๊ปไลน์ที่แปลกที่สุดในโทรศัพท์ถามก่อนว่ามีกรุ๊ปไลน์กันอยู่อ่ะกี่กรุ๊ปกูมีจำนวนกรุ๊ปไลน์อยู่ทั้งหมด78กลุ่ม
เยอะมาก
แล้วกูเคยพยายามที่จะแบบเช็คแล้วว่าออกได้ไหมออกไม่ได้
คือแก่นควยคุยเรื่องแบบมึงไปอะไปอีโน่นอะไรอย่างเงี้ยแก่นควย
อ๋อ
มึงเอาอีนูน
ไม่มีแก่นสาร
นะแล้วทำไมต้องเป็นแก่นควยอธิบายขยาย
ก็มันไม่มีแก่นสารไงเข้าใจไหมที่คุยกันอ่ะปกติกรุ๊ปไลน์มันจะมีกรุ๊ปงานใช่ปะแต่เนี่ยมันคือกรุ๊ปเพื่อนหลายๆคนรวม
เออ
เออ
กันไม่มีแก่นสารก็เลยแก่นควย
เออ ส่วนใหญ่ของนั้นจะเป็นชื่อกรุ๊ปงานต่างๆอันนี้ก็เพ้อเหมือนกันนะทำเพลง100
ออกไหม
ล้านวิวกับพี่โอ๊คตั้งกรุ๊ปนี้ไว้นะอีดอกเจ้าของพี่โอ๊คออกไปแล้ว
ต้องซื้อกลุ่มแล้ว
เหลือแต่เรา คือพี่โอ๊คเป็นเจ้าของค่าย B Minor
เออ
เขาก็ไปชวนพวกเราอ่ะทำเพลงจนพวกกูอ่ะออกเพลงกันมาตั้งแต่สมัยมึงยังไม่ทำวานเกยตื้นเลยจนเรามีเพลงกันแล้วกี่เพลงละ
ไม่ทำแล้ว หลายเพลงแล้วพอกูทำกินยำปุ๊บแล้วเขามีความรู้สึกว่าอ๋องั้นทำกันเองเลยก็ได้
เออจนทุกคนมีเพลงแล้วอ่ะกับ B Minor ยังไม่ได้เริ่ม
เวียดนามขย่มแตกกูอยู่คนเดียวเขาออกกันหมดแล้ว
ไอ้แค่50 กว่ากรุ๊ป
ไม่มีเลยอ่ะ
มึงกูมีหลายอันมากที่เหี้ย
อะไรบ้างมา
คือล่าควย เพื่อนกูคนดีมาสักคนไหมล่ะ
หนูมีชื่อประหลาดเยอะเกี่ยวกับอะไรรู้ปะเก้ง
เออไหน
ไอ้เลิฟกระดอเก้งผมยาวชอบเก้งเล่นเกมกันเล่นเกม RV แล้วก็มีโคเรียสลวนกระดอเก้ง
อะไรมึงจะกระดอกเก้งตลอดเวลา
กลุ่มนี้มีอีวิทูนมีเอแคร์นัดกันไปก่อนโควิดว่าจะไปเกาหลีกัน
เออ
ก็ไม่ได้ไป
อีหวีขับไฟเดย์ กูอยู่คนเดียว
ทำไมมึงชอบอยู่ในกลุ่มคนเดียว
แปลกสุด
อะไร
สี่คนเท่านั้นงงดอก
เป็นกลุ่มที่จะมีแค่พิธีกรหวี4 คน
สี่คน
เอางี้ก่อนจะมีกลุ่มเนี้ยคือพฤติกรรมของพวกเราอะเข้าประชุมอะ
เมาส์ แล้วไม่ใช่เข้าประชุมบางทีวันเกิดอีนี่รวมกันสาม
เออ
รวมอีกแยกออกมาแยกออกมาอีกที่มา
แย่อยู่งั้นอะมัน
มันหลายกลุ่มชื่อกลุ่มว่า4คนให้หยอกงง
นั่นหยอก
และนี่ก็คือการล้วงความลับนะคะในมือถือแก๊งหวี
จริงเหรอเราไม่ล้วงไอจีหลุมอะไรกันอย่างเงี้ยหรอตอนแรกตื่นเต้นนะขนาดนั้นเลย
เนาะ
ลึกไปดีนะที่ไม่เล่น
ถ้าใครอยากให้ทำคลิปแบบนี้อีกนะคะมาล้วงลับความลับของแก๊งหิ้วหวีอีกก็บอกกันเข้ามาหน่อยว่าอยากให้ล้วงลับเรื่องอะไรแต่ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์นะคะแล้วเดี๋ยวจากกันไปนะคะด้วย interlude สวยๆจากหิ้วหวีไปหิ้วหวีมาค่ะ